ขอนอบน้อมพระพุทธองค์ พระธรรม พระสงฆ์ สามดวงแก้วรัตนา ขอนอบน้อมแล้วกราบวันทา สังฆาบูชาสุปฏิปันโน กายวจีมโนน้อมนำมโน สุปฏิปันโนแห่งเมืองนคร อันบวรเมตตาธรรมกำเกิง ให้ใสเลิงเลิงด้วยการสักการะ บารมีพระธรรมวราลังการ หลวงปู่คำมีท่านกรุณาสานุศิษย์ ยังสถิตอยู่ในดวงใจ บ่มีเสื่อมคลายด้วยธรรมค้ำจุน ปราสาทนี้บ่มีเสื่อมสูญ หลวงปู่เพิ่มพูนชูคำศาสนา พวกข้าน้อยขอน้อมวันทา สังฆาบูชาอนุภาสาธิโร
เมตตาธรรมลือล้ำ นำแนวพระสัมมา ปฏิบัติบูชานำฮอยพุทโธไว้ แนวทาง
Tisaraṇena saha arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā. Bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ
Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā
ไหว้นบขึ้นวางเกิ่งกลางเกล้ากระหม่อม ฝูงข้าของใส่จอมปฐมบรมศรี ขาบลงที่เจติยาบัง
เพื่อความสุข
พระเจติยัง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เพื่อเป็นพุทธคุณ จง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโปสถากาเล ทินนัง
วัตเม ทานัง
วาวหัง ขยาวหัง ทานัง
นำเสนอ ไปตามขวดเปล่า ไปครับ เหลือน้ำใช่ไหม อ๋อ รักษาแบรนด์เองได้นะครับ นี่ ถ้ามีงานเดี๋ยว อันนี้ ป.6 กับ ป.5 ป.5 วันหนึ่งพระอาจารย์ตัดให้เขาหน่อย สาธุดังๆ ติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิจฉิตัง ปัตถิตัง วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต วัตตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา เลสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุครับ พักผ่อน
ปวงประชาแซ่ซ้อง ยองยอพระคุณนาง ปัดเป่าปวงกิเลสัง ให้เจือจางจากพระทัย รัศมีสีสง่าได้นำพาสาธุชน ทางวัฏฏาเวียนวน หลุดพ้นภยันตราย แผ่พระธรรมนำป้องเผ่าพ้องไพรี เหล่าโรคาราคี บ่ได้มีมากล้ำกราย